วันนี้เราจะไปปิกนิกกันนะคะ
เริ่มเดินทางออกจากอินชอนนะคะ เราจะไปที่โซลค่ะ ไป ปิกนิกกันที่สวนสาธารณะแม่น้ำฮันกันนะคะ ถือว่าเป็นวันหยุดก็ยังมีรถหนาแน่นนะคะในโซลนะคะค่ะ ไปดูค่ะ เขาบอกว่าวิวสวยมากนะคะ ริมแม่น้ำฮัน เรามาถึงแม่น้ำฮันแล้วนะคะ แม่น้ำสายสำคัญของเกาหลีใต้นะคะ ค่ะ เป็นแหล่งที่คนชอบมาเดินเล่นเดินเที่ยวออกกำลังกายนะคะ แล้วก็จะมาพากันมาปิกนิกกันด้วยค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นสบายนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีคนมาใส่เบ็ดตกปลาด้วยนะคะ อากาศดีค่ะ เราได้ที่สำหรับ ที่นอนวางปิกนิกแล้วนะคะ นอนดูท้องฟ้าลมเย็นสบาย เป็นอะไรที่เราชอบมากค่ะ เป็นการรีแลกซ์พักผ่อนร่างกายได้ดีทีเดียวค่ะ อาหารปิกนิกนะคะก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ราเมียงค่ะ เรากินง่ายๆนะคะ เรามาเที่ยวพักผ่อนมากกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานลอยนะคะ ขึ้นไปบนสะพานนะสำหรับดูวิวนะคะค่ะ เราก็จะมองเห็นสะพานข้ามแม่น้ำฮันนะคะ แล้วก็บริเวณกว้าง สวนสาธารณะนะคะ กว้างค่ะ ยาวตามริมแม่น้ำไปยาวเลยค่ะ เราจะเห็นคนจำนวนเยอะมากนะคะที่นี่ ที่นี่ก็จะมีทางสำหรับคนชอบปั่นจักรยานนะคะ ยาวตามริมแม่น้ำฮันเลยนะคะ ช่วงกลางวันที่เรามาคนยังไม่เยอะนะคะ พอตกตอนเย็นน่ะคนจะเยอะค่ะ พาครอบครัวมาเดินเล่นนะคะ พาน้องหมามาเดินเล่น คนมีแฟนก็พาแฟนมาทานอาหารนะคะ ริมแม่น้ำฮันจะมีร้านอาหารค่ะ มีแสงสีให้เราดูได้สวยๆนะคะ อากาศดีมากค่ะ ถ้าช่วงหน้าหนาวนี้พอขึ้นมาบนสะพานที่จะเพื่อจะดูวิวนะคะ ลมจะแรงมากเลยค่ะ คนเกาหลีนะคะ จะชอบบรรยากาศช่วงนี้มากนะคะ จะออกมาเดินเล่นเดินเที่ยวนะคะ ปีนเขานะคะ มาปิกนิกนะคะ เพราะอากาศดีค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาว ลมไม่แรงมากเท่าไหร่นะคะ คนก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ที่นี่นะคะเราก็จะพบคนต่างชาติเยอะพอสมควรเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็จะใส่เสื้อป่าสักชลสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีคำว่าไทยแลนด์ แล้วด้วยหน้าตาของเราเขาก็จะรู้เลยค่ะ เราเป็นคนไทยนะคะ เป็นคนต่างชาติ ที่โซลนะคะก็เป็นที่แหล่งรวมของคนต่างชาตินะคะหลากหลายภาษาเลยค่ะเพราะว่าเป็นศูนย์รวมในการทำธุรกิจและการศึกษาด้วยนะคะ ทุกพื้นที่บนสวนสาธารณะแม่น้ำฮันนะคะคือจะไม่ค่อยมีที่ว่างแล้วค่ะคือจะมีคนจับจองนะคะมาเดินเที่ยวมาเดินปิกนิกนะคะคนจะเยอะมากเลยค่ะ ไม่ได้เอาไม้ถ่ายเซลฟี่มานะคะภาพอาจจะไม่นิ่งเลยนะคะ ยิ่งตกเย็นนะคะ คนยิ่งทยอยมาเยอะขึ้นมากๆค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันของเกาหลีนะคะ คนก็เลยไม่รีบเร่งที่จะกลับบ้านเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บที่รถนะคะ เดี๋ยวมาเดินหาร้านอาหารกินอาหารเย็นค่ะ จริงๆก็ยังไม่หิวค่ะ แต่อยากดูวิวริมแม่น้ำฮันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ1 ทุ่มแล้วนะคะ ก็คนก็ยังทยอยมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ คนเยอะ พอเริ่มตกตอนเย็นนะคะ เราก็จะเห็นแสงสีนะคะ เปิดไฟรอบๆแม่น้ำฮันจะเปิดแบบสว่างไสวค่ะ เราได้ร้านอาหารแล้วนะคะ เราไปดูซิเขามีอะไรให้เราทานมั่งนะคะ ก็รอบๆค่ะ ก็จะมีแสงไฟสว่างทั่วเลยนะคะ ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นปิ้งย่างนะคะ เหมาะสำหรับคนการพบปะสังสรรค์นัดดื่มเหล้าดื่มเบียร์กับเพื่อนๆนะคะ เราก็สั่งอาหารเบาๆมาทานค่ะ คันคุกซูนะคะ ก็ไม่หิวมากนะคะ อยากจะนั่งดูวิวริมแม่น้ำมากกว่านะคะ เราเดินทางจากอินชอนมาถึงที่แม่น้ำฮันนี้ตอนบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้ก็เกือบจะ2 ทุ่มแล้วค่ะ เราก็จะเดินทางกลับอินชอนนะคะ เลือกเวลาช่วงระยะเวลานี้เพราะเรากลัวรถติดนะคะ เราเดินเล่นย่อยอาหารประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เดินทางกลับนะคะ เราเลือกช่วงเวลาประมาณเดินทางกลับก็ประมาณ2 ทุ่มครึ่งนะคะ ประมาณนี้รถไม่ติดค่ะ เรากลัวการจราจรหนาแน่น แต่ปรากฏว่ารถไม่ติดนะคะ เราเดินทางกลับถึงอินชอนประมาณ 50 กว่านาทีนะคะ ถือว่าเร็วมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ